กราบคารวะลุงหมอและผู้ใหญ่ทุกท่านน้องๆเพื่อนๆทุกคนครับ
สาธุ
ครับ ก็จะมารายงานสภาวะธรรมนะครับช่วงนี้ ก็รู้สึกชื่นชม <laughs> น้องๆที่ตั้งศีลกันแล้วก็ เรารู้สึกดีครับที่ได้เห็นอะไรอย่างนี้โอ้มันน่าชื่นชมนะ มันชื่นใจแทนนะมันหอมดี <laughs> เพราะว่าโอ้รู้สึกหอมมากเลยเพราะผมไม่มี ยังไม่มีแบบว่าตั้งศีลอะไรแบบโอ้โห น้องๆเขาเลยครับก็รู้สึกชื่นชมยินดีว่าเราก็ อยากจะทำตามบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็ พยายามสู้กับกิเลสเยอะครับที่หลักๆสองตัวใหญ่ที่เห็นชัดก็คือมี ตัว เล่นโทรศัพท์เนี่ยครับแล้วก็ตัวขี้เกียจนะครับมีอยู่สองตัว ที่แบบว่า <laughs> ก็หนักเอาเรื่องอยู่ครับ ก็พยายามสู้แล้วก็ พยายามทำกุศลให้มากขึ้นนะครับ อะไรที่ทำได้ก็จะรีบทำแล้วก็ จะไม่กลัวครับ <laughs> ผมทำผิดทำชั่วแล้วผมเป็นคนที่กลัวมากเลย กลัววิบากกรรมกลัวผู้ใหญ่กลัวไปหมดเลยครับแต่ผมกลัวแต่ผมก็ทำอยู่ดีนะผมก็ไม่รู้จะกลัวทำไม <laughs> ผมทำผิดแล้วผมก็กลัวผมก็ไม่รู้ผมจะกลัวทำไมผมก็
ก็กลัวสิครับพิจารณาซ้ำเข้าไปเลยเฮ้ยมันมีโทษมีภัยมากๆพิจารณาโทษภัยมันมากๆมากๆกลัวเข้าไปเลยกลัวเข้าไปเลย
อ๋อ ครับ
ก็ต้องพิจารณาโทษภัยมากๆต้องกลัวเข้าไปเลยดีแล้วกลัวนะไม่กลัวเนี่ยสิมันจะหน้าด้าน มันจะด้านกลัวนะดีแล้วแม้เรากลัวแล้วเรายังไปทำอยู่มันยังกลัวไม่มากพอ
<laughs> ครับ
เราก็พิจารณาซ้ำเข้าไปอีกมันเหมือนกับเราไม่ได้ผลแต่จริงๆไม่ได้ผลนะ ที่เรากลัวนะเรากลัวเราละอายเกรงกลัวต่อบาปนะมันได้ผลเพียงแต่ว่ามันยังทำไม่มากเท่านั้นเองทำเข้าไปอีกทำเข้าไปอีกถึงวันหนึ่งมันจะโอ้โหมันจะชนะเลยจริงๆมันชนะไปเรื่อยๆอยู่แต่เราจะถูกกิเลสหลอกว่าเฮ้ย ในเมื่อกลัวก็ยังทำอยู่กลัวมันทำไมวะอะไรเงี้ย กลัวมันให้ทุกข์ทำไมกล้าทำผิดไปเลยอะไรเงี้ยกิเลสมันหลอกเราสินั่นแหละมันหลอกให้เราเสื่อมแล้วนั่นมันจะจมไปเลยละอย่างนั้นนะอย่าไปเชื่อมันกลัวเข้าไว้อะดีแล้ว นี่ขนาดกลัวมันยังทำเลยไม่กลัวมันจะยังไงมันยิ่งแย่สิ เราก็กลัวเข้าไปไว้เพียงแต่มันยังไม่มากน้ำหนักมันยังไม่มากพอเฉยๆแต่จริงๆมันได้อยู่ เราก็เติมเข้าไปอีกมันไม่ใช่ว่ามันไม่ได้นะที่เราละอายเกรงกลัวต่อบาปเนี่ยมันได้มาแล้วล่ะแต่มันยังไม่ชนะขาดเท่านั้นเอง มันชนะเป็นส่วนๆแค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่ามันไม่ชนะนะมันชนะอยู่แต่มันชนะเป็นส่วนๆ เช่น100 ส่วนมันชนะไป1 ส่วนเงี้ยชนะไป2 ส่วนเงี้ย บางทีเรามันก็จะเห็นยาก ถ้าเราไม่ต่อสู้มันเลยเนี่ยแปลว่าเราแพ้ราบคาบ แต่ถ้าเรายังต่อสู้มันอยู่เนี่ยแม้สู้แล้วแพ้เนี่ยแปลว่ายังมีชนะอยู่ มันจะอาจจะชนะ 0.001 มิลค่อยแพ้อะไรเงี้ย มัน ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ชนะนะถ้าเรายังสู้อยู่มันยังชนะอยู่แล้วสู้ด้วยปัญญาด้วยสู้ด้วยกำลังใจ สู้ด้วยอดด้วยทนสู้ด้วยปัญญา สู้ไปเลยสู้ด้วยปัญญาไปเลยมันเป็นโทษเป็นภัยยังไงกิเลสนี่ ถ้าไม่มีมันมันดีกว่ายังไงกับพิจารณาไป เต็มที่มันสุดฝีมือแล้วได้เท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้น วันนี้วันหน้าก็สู้อีก วันนี้มันได้เท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้นมันแพ้ก็เอายอมแพ้มันไป เราก็เรียนรู้โทษภัยของมันไป ซ้ำเข้าไปเรื่อยๆ เรียนรู้โทษภัยมันซ้ำเข้าไปเรื่อยๆมันจะถึงวันหนึ่งมันจะพลิกมาชนะ แต่จริงๆมันชนะไปทุกครั้งนะที่เรารู้โทษภัย เอาการรู้โทษภัยจากการพ่ายแพ้เนี่ยเรามาชนะมัน เอามาซ้อนเสียบคืนไปเรื่อยๆเสียบคืนไปเรื่อยๆเสียบคืนไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีกำลังมากขึ้นเอง อย่าไปหลงทางหลอกให้มันหลอกเรา อย่าไปหลงที่มันหลอกเรา
ขอครับก็อีกนิดนึงครับอาจารย์
อืม
<laughs> จะจบแล้วครับก็คือเมื่อก่อนทำผิดแล้วก็กลัวมีก็คิดว่าเฮ้ยมีอัตตาเนี่ยแบบทำแล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นเขาว่าอะไรเงี้ย
อืมอืม
กลัวไปหมดเลยครับไม่อยากให้คนอื่นว่าแล้วก็ ใจร้อนรีบๆทำอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ตอนนี้ก็ทำเสร็จเอ้ยเราจะมานั่ง พิลี้พิไลกลัวทำไมก็ไปทำงานนี่แหละรีบทำกุศลคืนแล้วก็ใครจะด่าก็ด่าได้ก็ยอมรับ
อืม
เข้าใจจริงๆว่าผมทำผิดจริงๆครับ
อืม
จะว่าไงผมก็ยอมหมดแล้ว
อืมอืมอืม
<laughs> ก็ให้ผู้ใหญ่ช่วยสอนช่วยบอกก็เท่าที่ทำได้ครับก็พยายามจะปรับตัวเองให้มันดีขึ้นกว่านี้ครับ
อืม
ก็ จะทำดีให้มากๆกว่านี้ครับอาจารย์
อืม
แค่นี้ครับ
ถูกทางแล้วสาธุ อย่างนั้นถูกทางแล้ว ไอ้เขาว่าเขาอะไรไม่ได้ไปกลัวเรานะกล้ารับเลยนะไม่ต้องไปกลัวนะ แต่เรื่องบาปนะกลัวไปเลย เรื่องไม่ดีเราก็กลัวไปเลยเรารู้จักกลัวที่มันเป็นบาปกับกลัวที่มันเป็นบุญนะ กลัวที่มันเป็นบาปเนี่ยคือกลัวจะไม่ได้ทำชั่ว กลัวที่มันเป็นบุญเนี่ยกลัวจะได้ทำชั่ว กลัวจะได้ทำสิ่งที่ผิดกลัวจะมีวิบากร้ายอันนี้กลัวเป็นบุญนะนี่นะ <laughs> เป็นประโยชน์ กลัวที่เป็นประโยชน์เราก็ต้องกลัว นะส่วนกลัวที่เป็นโทษเราไม่ต้องไปกลัวเอ้ยเราไม่ต้องไปทำกลัวที่มันเป็นประโยชน์ให้เรากลัว
ผู้ไทยเจริญธรรมครับ ผู้ไทยเจริญธรรมครับ
กลัวที่มันเป็นโทษเราไม่ต้องไปกลัว กล้ามันมีกล้าที่เป็นประโยชน์กับกล้าที่เป็นโทษ
ต้องใช้ของเบาใช้ทำตอนนี้แต่สองตัว
กล้าที่เป็นประโยชน์เราก็
เนี่ยกำลังประชุมกับ
กล้าเลย
นักเรียนวิชารามอยู่ครับผม
กล้าที่จะหยุดสิ่งที่ไม่ดีกล้าทำสิ่งที่ดีนี่กล้าเป็นประโยชน์
ติดใจเลยตอนนี้มีอะไรครับที่มาว่ากัน ถ้ามีประชุมกันติดใจเลย
ส่วนกล้าที่จะเป็นโทษกลับกัน กล้าที่จะ
ยาหาลือนะครับยกเหรียญนะครับ
หยุดสิ่งดี <laughs> กล้าที่จะทำสิ่งไม่ดีอันนี้มันเป็นโทษเราไม่เอา เพราะคำว่ากล้าว่ากลัวนี่ก็ต้องแม่นประเด็นว่ามัน
ยังพรุ่งนี้แล้วกัน อนุโมทนาครับ
กล้ากลัวที่เป็นศีลหรือเป็นการผิดศีล
ครับ
ความกล้าที่ผิดศีลเราไม่เอาความกล้าที่ถูกศีลเราเอา ความกลัวที่ผิดศีลเราไม่เอา ความกลัวที่ถูกศีลเราเอา อย่างนี้เป็นต้นนะ สรุปแล้วอะไรที่มันพาชีวิตเราเจริญอย่างแท้จริงเราเอา พาพ้นทุกข์เราเอาพาเพิ่มทุกข์เราไม่เอาแต่ก็ภาคเพียรไปทำเท่าที่ทำได้